สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนหลบเจ้าหนี้อยู่ตรงจุดสิ้นสุดของถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ซึ่งรถที่วิ่งมานะครับก็จะต้องกลับรถตรงนี้ แล้วก็ไปที่ถนนพุทธมณฑลสายสอง โครงการก่อสร้างถนนตัดใหม่ถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ เขาได้มีการก่อสร้างนะครับโดยแบ่งเป็นช่วงๆขณะนี้ก็ก่อสร้างตั้งแต่ บริเวณแยกไฟฉาย จนมาถึงถนนพุทธมณฑลสายสอง เป็นทางยกระดับ ข้ามถนนพุทธมณฑลสายสองแล้วก็มาเลี้ยวกลับรถตรงนี้ คลิปนี้ผมจะพาดูการก่อสร้างนะครับในช่วงที่สามที่มีการก่อสร้างนะ ก็จะต่อเลยนะครับ จากช่วงที่เขาเลี้ยวรถเนี่ยแหละถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายสาม ด้านหน้าเนี่ยนะครับที่เป็นสวนบ้างนะป่ากล้วยบ้างเขาก็มาตัดถนนตรงนี้ละ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวผมจะขี่รถพาดูนะครับ ถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่นะครับก็เป็นโครงการก่อสร้างถนนตัดใหม่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีนะครับ ไปถึงจังหวัดนครปฐม โดยต่อขยายจาก ถนนพรานนกนะครับบริเวณแยกไฟฉายไปทางด้านทิศตะวันตกไปสิ้นสุดที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่นะครับระยะทางรวมก็ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตร ชาวบ้านนะครับก็จะเรียกว่าถนนพระเทพ ถนนจรัญกาญจนา หรือไม่ก็ถนนพรานนกตัดใหม่ เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด สี่ถึงหก ช่องจราจร โดยบริเวณเกาะกลางเนี่ยเขาจะ ห่างมากเลยนะครับเพราะว่าเขาจะเผื่อไว้สำหรับขนส่งมวลชนในอนาคต ขี่เข้ามานะครับก็เจอมีการก่อสร้างอยู่มีเครื่องจักรนะครับแล้วก็มีคนงาน เดี๋ยวผมไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ก็ทำถนนเป็นสองฝั่ง ฝั่งขาไปแล้วก็ฝั่งขากลับ ด้านนี้ก็ไปพุทธมณฑลสายสามนะครับ ถ้าเกิดเขาสร้างเสร็จเนี่ย ตรงที่ผมขี่อยู่เนี่ย รถก็จะวิ่งสวนผมไปเลยนะครับ สวนผมไปเลย ตรงนี้เป็นฝั่งขาออก เดี๋ยวผมพาไปดูช่วงกลางนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงต้นๆที่มีการก่อสร้าง ในระยะที่สามนะครับ เดี๋ยวผมไปดูช่วงกลาง เพราะว่ามันไปไม่ได้นะครับ เขามีการก่อสร้างอยู่ รถยังไปไม่ได้ก็เลี้ยวกันไปก่อนนะครับ ต่อไปก็วิ่งตรงไปเลย ตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงกลางของการก่อสร้าง ด้านนี้นะครับ ตรงไปก็ไปออกถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับ เดี๋ยวไปดูถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับ เดี๋ยวผมขี่ไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายสามเลย โครงการก่อสร้างถนนตัดใหม่นะครับ ถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่เขาก็จะมีการก่อสร้างเป็นช่วงๆ โดยในช่วงที่หนึ่งระยะทาง แปด กิโลเมตรนะครับ ก็จากแยกไฟฉาย เราก็วิ่งไปทางทิศตะวันตกนะครับ ตัดผ่านถนนราชพฤกษ์ ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง ก็มาถึงกาญจนาภิเษกนะครับ ตรงนี้ก็เปิดใช้ไปแล้วนะเมื่อปีห้าเก้านะครับ หลายท่านก็ใช้อยู่นานแล้ว แล้วก็ในช่วงที่สอง จากถนนกาญจนานะครับ ต่อไปเลยนะ ไปถึงถนนพุทธมณฑลสายสอง ระยะทางก็ หนึ่งจุดหกเจ็ด กิโลเมตร ก็เพิ่งเปิดไปไม่นานนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ช่วงที่สามก็เป็นช่วงที่ผมทำคลิปอยู่นะครับ ก็จะจากพุทธมณฑลสายสองนะครับ ไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายสาม ระยะทางตรงนี้ก็ สามจุดสี่ กิโลเมตร ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ในส่วนช่วงที่สี่นะครับ ก็จะต่อจากถนนพุทธมณฑลสายสาม ไปถึง ถนนพุทธมณฑลสายสี่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับระยะทางสามกิโลเมตรก็อยู่ในระหว่างขอจัดสรรงบประมาณนะครับเพื่อเวนคืนพื้นที่ คาดว่าจะก่อสร้างนะครับจริงๆกำหนดไว้ปีนี้นะ โครงการถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่หากก่อสร้างเสร็จนะครับทางโครงการนะก็จะเชื่อมต่อนะครับจากโรงพยาบาลศิริราชเลยนะวิ่งตรงนะครับผ่านแยกไฟฉาย แล้วในอนาคตเนี่ยตรงแยกไฟฉายเนี่ยเขาจะสร้างสะพานข้ามด้วย เรียกว่าลดไฟแดงให้มากที่สุดมีผู้ป่วยนะครับก็รับมาเลยนะ เข้า กรุงเทพนะครับถนนจรัญหรือจะไปโรงพยาบาลศิริราชก็สะดวกสบาย ผมมาถ่ายคลิปแถวแยกไฟฉายนะ ได้ยินเรื่อยนะรถฉุกเฉินนะวิ่งมาแล้วว้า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 ว ในอนาคตก็สองข้างทางก็จะเกิดร้านค้าหมู่บ้าน รับรองว่าเกิดอีกมากมายนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีร้านค้าเกิดขึ้นมาตลอดเวลานะครับ บริเวณถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ ตอนนี้ที่เห็นก็มีรถกระบะมาขายแตงโมแก้วมังกรไปพลางๆก่อนแล้วตอนนี้ ผมมาถึงแล้วนะครับถนนพุทธมณฑลสายสาม นะครับก็มีเสาตอหม้อขึ้นเยอะเลยตรงนี้ ก็ต้องมีการรับรถนะครับ รับรถจากถนนพุทธมณฑลสายสาม ทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ ตรงถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับก็จะมีการก่อสร้างสะพานข้ามคลองก็เป็นคลองบางเชือกหนังแล้วก็ทางแยกต่างระดับที่มีเสาตอหม้อขึ้นอยู่เนี่ยนะครับเยอะๆเนี่ยแล้วก็ส่วนต่อเนื่อง นำมาฝากกันถนนพรานนกถนนพุทธมณฑลสายสี่ในช่วงที่สามนะครับจากถนนพุทธมณฑลสายสองมาถึงถนนพุทธมณฑลสายสามขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ